บริษัทเมโทรสิงโตเห่าพระเอกขี่เต่าตกเขาตายภูมิใจเสนอ นิกอาร์มันโด มา เสร็จ ลงปุ๊บกินเลยอะ ทวิน 2N นะครับตีเน้นๆเห็นเป็นกัดนะครับตัวนี้ใบพัดท้ายทวิน 2N
Taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to make
โอ้โห ไม้เดียว เลย
I ain't never slowing down, keep on going till I'm back.
ไม้เดียวเลยครับ เต็มคอ
No, I'm never slowing down, 'cause we're blowing up now.
นี่ เสียงตกยางใบพัดท้ายนะครับตัวนี้ เป็นคู่ของ
I ain't never slowing down, keep on going till I'm back.
2N นะครับตัวนี้เป็นใบคู่นะ 2N ตี เน้นๆ
No, I'm never slowing down, 'cause we're blowing up.
เห็นเป็นกัด
I carve words like a weapon, attack with no questions.
อาร์มันโด 2N
In my own section, and they still disconnected, 'cause their mind's been infected and they're filled with objection.
โอ้ โห
Too filled for recollection, so we're losing all attention. They don't know I'm in contention, 'cause I'm gaining their attention, 'cause I'm making a connection.
ไซส์ โอเค ฟิโลดีเด้
Lyricism and aggression got me feeling my ascension.
สวยจัดอะตัวเนี้ย
In my passion, my profession, I'm attacking my obsession, taking action and progressing.
ยอด นี่ครับ
I go off on the enemy, that's what makes them scared of me.
ตีเน้นๆเห็นเป็นกัด ทวิน 2N
Make my plans carefully, then execute them daringly. They say I act recklessly, but that's why I'm effective. See, you can't predict my tendencies, I offer no transparency. So people think I'm lost, I think I'll be a legend.
แหม ถึงหมายอ่างเก็บน้ำพอดีเลยนะครับตรงนี้เมื่อกี้เห็นมาตั้งแต่ตรงนู้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเข้ามาตรงนี้นะครับมีช่วงช่องขาดพอดีเลยนะครับก็สวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการก่อนแล้วกันเดี๋ยวลืมนะครับก็สวัสดีครับสวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับเจอกับผมน้านิกอาร์มันโด้ในทริปนี้ก็พามาตกปลาหมายข้างทางแต่ว่าทริปเนี้ยเราจะวิ่งข้างทางด้วยวิ่งแบบลัดเลาะเข้าในป่าด้วยนะครับโดยมา test เหยื่อตัวใหม่นะครับก็คือมันชื่อว่าทวิน 2N นะครับ ทวิน 2N มันก็เป็นกบยางปกติทั่วไปนะครับนะฮะตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละตัวนะครับ ตัวนี้ หนูเล็กอาร์มันโดเป็นคนออกแบบนะครับ นะเพราะว่าตัวนี้จะคล้ายๆกับกิ้งก่าใบเดี่ยวนะครับใบเดี่ยวนะครับ จะเป็นกิ้งก่าผสมมังกรมีทั้งเขาแล้วก็รูปร่างเป็นกิ้งก่านะครับมันชื่อว่ามังก่าตัวนี้นะครับ มังกรกับกิ้งก่าผสมกันตัวนี้ผมเป็นคนออกแบบเองนะครับมันคือตัวอะไรไม่รู้ครับแต่ว่าตัวนี้เป็น ใบหลิว ใบพัดท้ายเห็นไหมครับ เป็นใบพัดจริงๆนะ ตัวนี้แบบน้ำแบบอย่างนี้ตลอดเลยนะครับ มีแตกฝอยตลอดเลยน้ำนะครับเป็นใบพัดท้ายจริงๆแต่เป็นนี้ใบคู่นะครับตัวนี้จะเหมาะสำหรับหมายที่น้ำโล่งๆหน่อยสวะน้อยๆแต่ตัวนี้ก็เหมาะทั้งน้ำโล่งได้แล้วก็ ลุยป่าได้เพราะเป็นหลิวใบเดี่ยวนะครับเพราะว่าใบหลิวคู่เนี่ยปัญหาก็คือว่ามันก็จะพัน สิ่งสวะใต้น้ำได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดน้ำโล่งๆลึกๆหน่อยเงี้ยตีเลาะขอบลึกๆหน่อยตัวนี้ใช้ดีครับเสียงดังมากตัวนี้ถ้า hardcore ชอบต้องตัวนี้เลยแต่ตัวนี้ก็อาการจะคล้ายๆกับกิ้งก่าของทวินมินินะครับที่ใครใช้อยู่ก็ใช้คล้ายกันจะส่งมาคล้ายกันนะครับแล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาดู action กันนะครับไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้ว นะครับมาดู action กัน มา เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวนี้นะครับ ตัวใบพัดท้ายนะครับแล้วจะดูว่าใบพัดท้ายมันเป็นยังไงนะฮะ นะครับมันอาจจะมีลมแล้วไม่ได้ยินเสียงนะ โอ้ลมมาพอดีเลย นะครับตัวนี้ก็ตีแล้วกอนะครับเห็นนะครับซูมดิเห็นไหมครับว่าใบ มันจะเป็นใบพัดท้ายจริงๆนะเห็นไหมครับน้ำมันจะแตกออกตลอดเวลานะครับมันเหมือนใบพัดกำลังทำงานอยู่ด้านท้ายนะครับ นะครับ นะครับ เห็นไหมครับน้ำมันจะออกจากด้านท้ายตลอดเวลานะครับ แล้วน้ำดังมากนะตัวเนี้ย ดังปุ๊บเลยนะ เห็นไหม ฉะนั้นตัวนี้ครับเวลาเหมือนเราตีเข้าป่าหรือว่าเราตี อย่างนี้ผมจะตีอย่างนี้ทักษะเทคนิคผมนะผมตีแบบนี้ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นใบคู่นะสมมุติว่าเนี่ยผมเคาะก่อนเลยให้มันทำงานก่อนปึ๊กปึ๊กหนึ่งแล้วก็หมุนมาครับ เคาะก่อนทีหนึ่ง นะเพื่อให้ใบหลิวมันพร้อมทำงานนะครับแต่ถ้าตีน้ำโล่งๆอ่ะไม่ต้องครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าตีน้ำที่มันมีสวะนะครับก็ควรเคาะให้มันทำงานก่อนนะครับเนี่ยผมจะเคาะ นะครับเนี่ยเคาะปึ๊กให้มันทำงานก่อน นะไม่ต้องแรงมากก็ได้ครับเนี่ย ตัวนี้จะเป็นแบบใบพัดท้ายจริงๆนะจะสังเกตได้เลยนะครับว่ามันจะแบบเนี่ยน้ำมันจะตีตลอดเวลานะครับ น้ำมันจะตีตลอดเวลานะครับตัวนี้ส่วนตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับมังกาตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดู action ของมังกานะครับมังกาเนี่ยจะเป็น ใบหลิวที่ดีดน้ำนะครับแล้วก็มีเสียงด้วยแล้วก็สร้างฟองด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มันเป็นใบหลิวจาก ทวินเทอร์โบนะครับแต่ว่าเราจับมาดัดนะครับเป็นรูปร่างอย่างนี้ นะเดี๋ยวดู action กันครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้แล้วกัน action มันเพราะว่าตรงนี้มีลมเดี๋ยวจะมองไม่ชัดนะครับอันนี้เราตีไปนะครับตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรครับกรออย่างเดียวนะครับ นี่ครับกรออย่างเดียว ตัวนี้จะเนี่ยครับ ใบหลิวมันจะดีดน้ำควงน้ำเหมือนมันจะอารมณ์คล้ายๆกับกิ้งก่าเลยนะครับอารมณ์คล้ายๆกันนะเคาะได้นะครับเพราะตัวนี้จะสร้างมาให้ลุยป่านะครับลุยสาหร่ายนะครับเพราะว่าเป็นใบเดี่ยว นะตัวเนี้ย <coughs> เพราะฉะนั้น ตัวนี้ครับ มันจะ เหมาะสำหรับ ลุยป่าน้ำโล่งได้แล้วแต่คนที่ชอบใบเดี่ยวหรือว่าสิ่งปฏิกูลใต้น้ำหรือเป็นสาหร่ายใต้น้ำที่มันเยอะๆตัวนี้ใช้ดีเพราะเคาะได้ด้วยนะครับแต่ส่วนอย่างอีกตัวนึงเนี่ยผมก็จะใช้แบบว่าน้ำโล่งๆที่มันเป็นขอบลึกๆนะครับก็จะใช้งานดีเพราะเสียงมันดังมากตัวนี้มันก็ดังทั้งคู่นะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นใบพัดท้ายมากกว่านะครับตัวนี้ขนาด 3.5 เซนทั้งคู่นะครับแล้วก็น้ำหนักประมาณ7 กรัมแล้วกันนะครับตัวนี้7 กรัมกว่าๆตัวนี้น่าจะเกือบๆ7 กรัมนะครับแต่ว่าน้ำหนักมันเท่ากับกิ้งก่านะ ไม่ต้องห่วงว่าเรื่องตีออกหรือไม่ออกนะครับแล้วก็คันที่ใช้วันนี้ก็เป็น Air Gear Top Sonic Case Mix วัดแม่นและแน่นมากแล้วก็ Air Gear Spiral นะครับสาย Armando PE 2 ถัก 8 นะครับ 4O ก็เป็น โฟคาร์บอน 100% จาก Armando ตัวนี้ใช้เป็น40นะวันนี้ ใช้30บ้าง40บ้างนะครับสำหรับปลาช่อนใช้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูผลงานวันนี้กันว่ามันจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนสำหรับ ทวิน 2N นะครับตีเน้นๆเห็นเป็นกัดไปชมกัน ไล่ปะ
ไล่
โอ้โหดูตัวดิ ดูตัวดิ โอ้โหแม่งกินกระชากไปเลยอ่ะไม้เดียว โอ้ปลาวันนี้ ก็พอได้อ่ะต่อกิน <laughs> วันนี้ปลาโอ้โห หายากจริงๆนะครับร้อนด้วยนะฮะ แต่ก็ยังเอาอยู่นะครับทวิน 2N นะครับ มังกาครับ ตีเน้นๆเห็นเป็นโดนครับ ทวิน 2N โอ้ โห ตื้อหลายไม้มากครับกว่าจะออกมากัด เจอ ใบหลิวท้ายเข้าไปครับ ตื้อหลายไม้มากนะครับกว่าจะออกมากัดอะ ตีน่าจะเกิน20ไม้นะครับ ไม่ใหญ่ด้วย เห็นใบหลิวท้ายนะครับ นี่ ใครชอบแบบ hardcore hardcore ก็ต้องตัวนี้เลยนะครับแต่ตัวนี้มันก็มี ให้ลากน้ำโล่งๆหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเราทำมา2ตัวอีกตัวนึงสำหรับลุยป่าได้น้ำเตียนได้แต่ตัวเนี้ยน้ำโล่งหน่อย action จะออกดีมากนะครับไซส์สวยๆนะครับ 3-4 ขีดตัวนี้ นะครับ ทวิน ทูเอ็น นะครับตีเน้นๆเห็นเป็นกัดนะครับ ทวิน ทูเอ็น ตัวนี้เป็นใบพัดท้าย
คือตีจนเป็นการย้ำไปแล้วถึงกัดใช่ไหม ว่า
ผมจำได้ตรงนี้มันเป็นโขด ในตัวผมตีมันเป็นโขด โอ้ยปลานักหนา แต่ไม่รู้คนยิงไปหมดหรือยัง
น่าจะโดน sniper แหละ
นี่เนี่ย
เฮ้ยไอ้ตรงนี้มันเหมือนป่าตรงนั้นนะ ทำไมมันนอนนิ่งอย่างเงี้ย เฮ้ย อ๋อ มันยิงจะปลายนี่กันหรอกนะ
อะไร
ไอ้ปลานิลนะ เพราะว่าพี่คนที่เฝ้าไร่เขาก็ไม่ยิงปลา ไอ้ห่าของปลา ไอ้เด็กพวกนั้นก็ไม่ได้ยิงแล้ววะ มันไม่ได้อยู่เขากิ้งแล้วมันย้ายไปอยู่ไหนแล้วนะ
โอ้โห
เออนั่นน่ะแม่งก็ตีตั้งหลายครั้งแล้วตรงนั้นอ่ะ
เห็นปะมันไม่ได้ว่ากัดทีเดียวไงมัน
เออ มันก็ตีตั้งหลายครั้งแล้วถึงจะออกมา
หูนี่ สัตว์ ติดเกล็ดมาเลย เห็นปะเกล็ดปลาช่อนเนี่ย <laughs> กัดเมื่อกี้ติดเกล็ดมาเลย
นี่ก็เยอะมาหลายครั้งแล้วนะ เบ็ดไม้กิ๊กเหยื่อก็ใหม่อยู่เลย เขียวอยู่เลยมันเป็นเขียวอยู่เลย
ตัว นี่ผมไปแทบไม่เข้า ตัวอดแดงปลาตัวแรก กัด มังกาครับตัวนี้เป็น 2N นะครับ นี่ เกือบไม่เข้าโหแบบมันตัวมันเล็กเกินนะปลาปีนี้เห็นปะตัวมันน้อย ไม่ใหญ่เท่าดำเบ็ดนะครับ มังกา 2N ฝากไว้แล้วกันนะครับ โอ้ตัวไม่ใหญ่นะครับ กินโหดูดิ ตัวไม่ใหญ่นะป๊อกป๊อกไทยเค็มแต่กินเต็มปากเลยนะ ดูดิ เนี่ยดูแค่นี้เอง นี่ ทวินตัวนี้ครับเป็นทวิน 2N นะฮะตัวนี้เป็นมังกา หนูเล็กเป็นคนออกแบบนะครับ ตีเน้นๆเห็นเป็นกัดทวิน 2N เหยื่อปลาช่อนหลายตัวเนี่ย สัตว์ลงปุ๊บกินเลยอะ ลงพอเหยื่อลงเป๊ะกินป้องเลยครับ มันต้องตีย้ำๆนะครับท่อมันลอดเนี่ยเห็นปะมันเป็นคลองเนี่ยท่อมันลอดมาทางเนี้ย ดูท่อดิ แล้วน้ำมันแห้งนะครับ นี่ครับมาแล้ว ทวิน 2N ครับ ใบ เวลาตีครับเทคนิคในการตีนะครับให้ใบมันทำงานดีก็คือแบบบางทีมันลงป่าหรืออะไรเงี้ย เคาะมันนิดนึงฟึดให้ใบมันทำงานแล้วก็หมุนมาเลยครับ ได้ผลแน่นอนครับ ทวิน 2N นะครับตีเน้นๆเห็นเป็นกัดนะครับตัวนี้ใบพัดท้ายทวิน 2N
ครับยาวด้วย ข้างล่างน้ำมันใสนะ ข้างล่างน้ำมันใสนะ
โอ้โหนี่แหละปลาช่อน มันเคยโดนไปหรือยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนั้นจำได้ นี่ตัว
เคาะนะครับนี่ มังก่าครับ โอ้โหตัวนี้ใหญ่สุดตั้งแต่ตกมาวันนี้เลย หัวโตอีก <laughs> โถชีวิตตัวนี้จะเป็น <laughs> มังกรผสมกับกิ้งก่านะครับรูปร่างมันจะคล้ายๆกันนะครับมีทั้งเขาแล้วก็มีทั้งปีกรูปร่างเหมือนกิ้งก่า มังก่า ตีเน้นๆเห็นเป็นกัดทวิน 2N มังกา มังกา นี่ครับ เป็นคู่ของ ทวิน 2N นะครับ นี่ เดี๋ยวหลังจากตัวนี้ไปเรามาดู อีกหนึ่งตัว ว่าใบหลิวมันจะสถานแค่ไหน นี่ครับตีเน้นๆเห็นเป็นกัด ทวิน 2N มังกา นี่ครับเราก็เปลี่ยนเหยื่อครับใช้อีกหนึ่งตัว แต่ตัวนี้ยังไม่มีชื่อเลยอ่ะไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรอ่ะ นะยังไม่รู้เลยแต่ว่ามัน เนี่ยมันเป็นรูปร่างอย่างเงี้ย มันเหมือนไก่ก็เหมือนแล้วก็มีโพดาเป็นใบโพอยู่ด้านหน้าเห็นปะ เหมือนไก่ก็เหมือนนกก็เหมือนไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรเลยเนี่ย 3.5 เซนเหมือนกันแต่ในนี้ใบหลิว2ใบเหมือนกันนะ ตอนนี้ใบหลิวปลอดๆเลยท่านี้ ไปชมกัน อ่ะไม่มีชื่อแล้วกันเดี๋ยวไปช่วยตั้งชื่อกันนานๆนะ <laughs> ดูคลิปนี้ไปช่วยตั้งชื่อแล้วว่าจะชื่ออะไรดี โอ้โห ไม้เดียวเลย ไม้เดียวเลยครับ ตัวนี้เรียกว่ากบยางใบพัดท้ายแล้วกัน โอ้โหใบเหมือนใบพัดท้ายจริงๆนะครับเหมือนใบพัดเลยอะ เต็มคอ นี่ เป็นกบยางใบพัดท้ายนะครับตัวนี้เป็นในคู่ของ 2N นะครับตัวนี้เป็นใบคู่นะ ถ้าใครชอบใบ hardcore นี่ต้องอันนี้เลยนะบอกให้ นี่ กบยางใบพัดท้าย 2N ตีเน้นๆเห็นเป็นกัด อาร์มันโด 2N โอ้ โห ไซส์ปลาตรงนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะ กึดๆนี่ไงเข้าปากเข้าฟันแล้วไง ครึ่งโลมีแน่ตัวเนี้ย ไม้เดียวเลยนะ ผู้ดูไซส์ดิ ดูไซส์ดิ แค่ครึ่งโลมีแน่
ไม้นี่
ไม้เดียวเลยครับ
นี่ฮะ
โทษปึ๊บเดินย้อนไปย้อนมานะครับ เป็นแองอยู่ข้างทางเลยนะ นี่ฝังเต็มเพดานบนเลยเนี่ย นี่ใบพัดท้าย สวยจัดอะตัวเนี้ย ยอด นี่ครับ ตีเน้นๆเห็นเป็นกัดทวิน 2N โหตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยพี่
เล็กเลย
โอ้โห
เนี่ยข้างหลังมันเพิ่งออกมา
นี่ครับ กิน ทูเอ็นใบพัดท้ายนะตัวนี้ แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับเล็กใหญ่โดนหมดนะ เห็นไหม ตัวนี้จะเป็นแบบใบหลิวแบบ ใครชอบ hardcore นี่ต้องตัวนี้เลยนะครับใบหลิวใบพัดท้าย เล็กใหญ่โดนหมดนะครับ ทวิน ทูเอ็น มี2ตัวนะครับตีเน้นๆ อะไรวะลืมสโลแกน
ตีเน้นๆ
ตีเน้นๆเห็นเป็นกัด <laughs> ทวิน ทูเอ็น ก็จบไป1วันนะครับวันนี้สำหรับทวิน ทูเอ็น นะครับก็ดูปลานะครับวันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวนะครับวันนี้ 2N นะครับ ข้างทาง1วัน10ตัวนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้านิกด้วยแล้วกันนะครับผมจะดีใจอย่างมากวันนี้ต้องลาไปก่อนครับฝากไว้ด้วยสำหรับ 2N นะครับ2ตัว160 บาททวิน 2N นะครับตีเน้นๆเห็นเป็นกัดไปแล้วครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายเก็บปลาเข้ากล่อง
I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to make friends. Yeah, I ain't never slowing down, keep on going till I'm down.